แล้วก็มาอยู่นี่อีกสองพันมาเบิกอีกสองพัน เงินนั้น
ใช่ไหม
ช่วงนั้นเงินมัน ขาดสนไงก็เลยเบิกเรือไว้ก่อนก็เลยไม่ได้เอา
อันนี้เบิกหมดเลยเหรออันนี้ถอนมาหมดเลยเหรอ
ถอนมาแค่สี่ สี่ร้อยที่เขาโอนให้เมื่อเช้า
ถอนมา ถอนมาทำไมสี่ร้อย
ก็ถอนมา <laughs> ถอนมาไว้ใช้ เอาแล้วเหรอลูกง่วงไหมลูก เก่งมากสุดยอด
อย่าฟ้องอย่าฟ้องเจ๊เนาะฟ้องเจ๊พามาถึงนี่นะ
อย่าลืมมาซื้อหมวกคืนนะเดี๋ยวยายเอาให้
ซื้อหมวกคืนอะไรพอมองมุมนี้ก็ต้องดูว่าหมวกกันน็อกมันด้วย ไปดูเลย ไม่เกี่ยวกับหมวกนั้นเลยหมวกนั้นปล่อยแล้วไปเลย
อืมนั่นแหละ แล้วแล้วขมวกเขาละคันนี้เก็บให้เขาแล้ว <laughs> ของแม่ปิวว่อน <laughs> ของแม่ปิวว่อนเลยของแม่หนูอะ
บอกบอกบอกป้าน้อยเลยเนาะ ยายพามานี่ บอกว่า
อันนี้
รถสองแถวมีก็ว่า
ว่าจะบอกว่าจะบอกหนู ว่าให้บอกไอ้น้อยว่าหมอนวดด้วยกันนี่แหละเขามาแก้อาการเพราะว่า
ไม่บอกทำไม
ที่เขาอยู่ที่ร้านเกรงใจน้อยไงเพราะไม่เคยพาใครเข้ามา
ก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
คราวนี้เขาเป็นหมอนวดด้วยกันรู้จักกันเขาจะให้แก้อาการ
ไม่รู้ก็ไม่ต้องพูดพูดขึ้นมาทำไมเรื่องเนี้ยเออ
ไอ้เราก็เกรงใจเขาอะ เพราะว่านิสัยเราไม่มีไม่พาใครมา ไม่พาใครมาบ้านไม่เคยเลย ไอ้แต่น้อยนะมันเป็นเรื่องของเขาใช่ไหมเพราะว่าเขาเช่าบ้านของเขาอืม
อันนี้เรื่องของยายไม่เกี่ยวกับหนู ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้เลย
แต่ยายก็ไม่สบายใจอยู่ดี
อ๋อไม่ต้องมาพูดมันเรื่องใครเรื่องมันเรื่องหนูยังเอาตัวไม่รอดจะมาพูดเรื่องใครพอหยุดพูดเรื่องนี้ข้าวเมื่อไหร่จะมา
คราวนี้ เออ ก็ไม่สบายใจนะเห็นอ้ายมันนอนหลับกันไหมมันนอนยังไงกัน
โอ้จะนอนนอนยาวจ้ะ
คิดไปนั่งคิดไป เออคูณสองเป็นไงเว้ยเดี๋ยวว่าจะโทรไปถามเลยคูณสองหลับดีไหมเนาะ
นอนสบายดีมาก หลับจนต้องมีปลุก เงียบไม่มีอะไรมารบกวนด
อืมแล้วพัดลมก็มีไม่ใช่เหรอพัดสูบพัดลมตัวก็มี
ี เอามีไม่กี่ตัว มีจะล้างพัดลมยายพามานี่พัดลมไม่ล้าง
อืม อืม ที่บ้านนั่นก็เพิ่งเช็ดไปสองเที่ยว
ไปล้างพัดลม
มันก็ไม่สมัยว่าจะวันนี้
ใช่ไหม หน้าดำในสองหน้า สองน้ำหน้า ง่วงนอนแล้วสิ
ฟันสวยขึ้น
ตอนกลับก็นั่งกลางไป
ฟัน ฟันสวย คุณสองคุณสอง คุณสองหน้าตีนะลูก เสียงร้องในตอนนั้นทำไมอ่ะทำไมมัน
แมวขู่โอ้ยมันร้องมันเรื่องปกตินั่นแหละถ้ามันอยู่ที่เดิมเนี่ยนานๆเนี่ยมันจะไม่ยอมถ้าเปลี่ยนที่ใหม่มัน
ว่าเอาตีลูกอีกละมั้งเสียงร้องกัน
อุ้ยนิดหน่อยมันก็ร้องอ่ะหนูจะไปตีอะไรแค่ง้างมือมันก็ร้องอ่ะไม่ตีหรอก มันไม่ได้ตีลูกบ่อยขนาดนั้นนะแม่ตี ร้องก็ปล่อย
ยายไม่สบายใจหนูเอาไปก่อนได้ไหม
ไม่ไม่เอา
ข้าวหมกข้าวข้าวไข่เอาไปก่อนเอาข้าวไข่
ผ้าอะไร หนูเอายิ่งไม่สบายใจ อย่ามาพูด